นักแต่งอยู่90
มาแล้วไปนะ
มานะ
สะพานโล่งสะพานโล่ง
มาโล่งก็ไปสิครับ
โอ้ยน่าจะหายจริงๆนะพี่
ไป
ไอ้สัตว์ผีหลอก
ใครเชียร์บอล
Helmet protection.
บนห้องพี่เก็บ
เออ
โอ้ยปลาติดหัวอีก บนห้องเจ็บบนห้องเจ็บ เอามันแก
ในกรง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวนึง
เขาอยู่ในกรงด้วยอ่ะ
โอเค
พี่เต้ยเขาอยู่ในกรง
หนุนตัวนึงนะ ไป
เอาแล้วใคร
โอ้ยใต้น้
ระวังหลัง
ำใต้น้ำเตะ
ไปน้ำไปน้ำ
ใต้น้
สวย
โอเค
Okay, let's go.
แต่ทันเมื่อกี้ซอยดันนะระวัง
ระเบิดแจ็ค
เอา
ให้พี่เต้ยครับ
อยู่หมุนหมุนหมุนสองตัว
หึ
โอ้โหยัด
เต้ยดาวเหลืออะไร
ใครเล่นแฟดวะรับพี
80
เหลือ8
โอ้ยห้องใหญ่ดัน
ฮะ
ใหญ่เจ็บมาก
หมุนสอง
สบายตัวนึงพี่โก้
หมดแล้วหมดแล้ว
ระเบิดเลยไม่แจ็คปาระเบิดนะ
วางไหม
ตายแล้วพี่
สามดอกทองเจ็บมาก
ในกรงมีข้าว
วางได้แล้วเข้าที่วางแล้วเข้าที่วาง
ที่วางเอตัว
Bomb has been planted.
โก้อยู่สามแยกนะ
สามแยกท่าโพ
สวยพี่
Headshot.
เดียวตัวเดียวน้องมดน้องมด
เขาไม่เป็นหน้ากากแดง
เฮ้ยอยู่
อยู่บนห้อง
ไม่ใช่มดธรรมดามดแล้ว
อะไรที่วะ
ใจเย็นใจเย็นกิน
พี่ขอโก้ รายงานด้วยอยู่ตรงไหน
หนึ่งนัดนะ
พี่โก้ระวังหลังครับพี่ นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
โอ้
นัดเดียวค่ะ
ไหนอะ
หนึ่งแทะ
โอ้โหขอบคุณ Donate ครับผม
Okay, let's go.
ก็ตื่นตัว เปิดระเบิด
พานโล่ง
เจ็บเจ็บ
พานเจ็บพานเจ็บ
ห้องใหญ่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 
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
ห้อง
ห้องใหญ่
ใหญ่ตาย เอ้ย ผิดเกือบตาย
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
ถามเจ้าผมเลยพี่
ที่วางเอง
ห้องเล็กห้องเล็ก มาแล้วห้องหน้าห้องใหญ่
เด็ดไปหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว เด็ดไปหนึ่ง
โอ้ย5 ตัวเองพี่
ชื่อคุ้นๆใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวโก้ไปโดเนทเอง
เวลาก็จะหมด
Headshot.
ข้างหลังก่อน
Chain headshot.
2 ตัว
วางไปเลย
เวลา
โอ้
C7 มาแล้วนะพี่เหลือแค่แค่
เหลือแค่ตัวเดียว
All right, let's move out.
เป็นไร
โหล
ฮัลโหล
ระวังซอยดันนะจ๊ะ
สะพานทางสะดวกมาก สะดวกสะดวก
อยู่ด้านล่างก็ไม่มี บนก็ไม่มี ยืนบนรถตู้คอนเทนเนอร์ได้ไหม
เออผมเปิดให้
ขึ้นสะพานมาขึ้นสะพานมา
เฮ้ย
วันเล่นตัวทันเหรอ
ใช่
โกไปแล้วโกไปแล้วบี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  โอ้ยโกโก้ โกหลังก็ถังโก โก วางเลยวางเลยเกตวาง
วางแล้วนะ
โอ้โห
Bomb has been planted.
เฮ้ยเต้สามแยกไม่มีพี่ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยพี่
สามแยกตัวนึงใหญ่ตัวนึง
โอ้โห
ปล่อย
โอ้มันเจ็บแล้วเจ็บแล้วใต้น้ำ
สามแยก
ใต้น้ำตายใต้น้ำใต้น้ำอีกตัวหนึ่ง
เห็นสองตัวไม่ได้ยิง
ให้พี่ไปพี่ก็ไม่ตายแล้วโกเชื่อม
Okay, let's go.
โดดมาใต้น้ำเข้าหัวเม็ดแรกเลย
มันคือสูตรพี่มันคือสูตร
สะดวกมาก สะพานตัว
เอ้ยห้องใหญ่
เอ้า
ซอยดันซอยดัน
Headshot. Chain headshot.
MVP ไปต่อย
เมื่อกี้ก็หลบระเบิด หลบระเบิด
ตีนี้นั่งได้ไหมอ่ะ
ที่วางเอครับที่วางเอครับ
Bomb has been planted.
อะไรนะ
ใครพิมพ์เมื่อกี้อ่านไม่ทัน
พี่ไม่ได้อ่านเลยเหรอพี่
ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำ
ยักษ์มันมีตัวนึงอ่ะ สามแยก
ใต้น้ำขึ้น
เอ้า what the fuck
Chain killer.
เกือบตายพี่
อยู่เอล่าสุดอยู่เอล่าสุด
ผ่านต่อ
บอกว่าพี่เต้คะหนูขอแค่นะคะ
Bomb exploded.
ซ้ำแม่งเลย
Mission success.
ตัวนั้น บอก
Okay, let's go.
ซอยมันดันตลอดเลย วางไปชาร์จ
โอ้ยระเบิดนัว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เฮ้ย
เอาหลัง
โอ้ยสี่ตาย
ตายยัง
ไอ้ซอยดันซอยดัน
เราด้วยกินจะลงไปก่อน
ตุ๊บไหนวะตุ๊บ
พี่ปาระเบิดให้กิจบนห้อง บนห้องมีกิจ เจ็บแล้วกิจ บนห้องคนหนึ่ง ระเบิด โอ้ย
ทำไมไม่ขึ้นแท็กซี่อ่ะ
ตกเลยตกเสียเลือดเลยจริง
ซอยมีไหมอ่ะ
ไปเลยไปเลย
เจอแล้ว
Time for Transformer ควายตาย
Bomb has been planted.
โอ้ยมาไงวะ แฟดใครวะเนี่ย โอ้ แฟดตุ๊ดตุ๊ดชัว
แยก หมุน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 
เขาหิวมาก
ยังพี่
โอ้ไม่ตาย
ไม่ไปยิงฉัน
ตัดนี้
ทาง
ตัดเด็ดกีฬาดัง
Red team win.
สุดยอดอ่ะ
โอ้
Okay, let's go.
นี่ได้แล้วก็
อย่ายิงถังนะอย่ายิงถัง ชาร์จท้องใหญ่ให้ อุ้ยหน้าเด้งไอ้บ้า ท้องใหญ่หน้าเด้งหมุนสองหมุนหมด หมุนอีกตัวหนึ่ง
หมุนหมดนี่คือหมุนหมดแล้วหรือว่า
หมดแล้วหมดแล้ว แต่มันเพิ่งขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเกต
ก็หมุนหมดทั้งที
หมุนมา
ตัวท้ายตัวท้าย
ชาวบ้านสุดท้ายจำไปได้
ขอ จะเก็บ8
18เลยเหรอ
ได้
แล้วที่เหลือให้ใคร
All right, let's move out.
เจ็ดแรกหน่อย เร็วๆรีบทิ้งมาแล้วซอยมาแล้ว
สาม
Headshot. Chain headshot.
โอ้ยดีแท้ดีแท้ลาว
ของก็ดีจริง
เยอะมาก มีเข้าแล้ว
ที่วางที่วางที่วางตัวหนึ่ง
โอ้ไม่ตาย
ตัว ไปไหนละ
เฮ้ย
โปวะเนี่ย
คนจะมาทำไงก็ดีไปหมดใช่ไหม
ใช่พี่
Okay, let's go.
เขาเรียกเป็นไฟรอพี่
ยิงปืนยังหัวแตก
คนดวงจะดี หมุนมาหมุนมา
หนึ่งตัวนึงได้น้ำแล้ว
เออเดี๋ยวไป
หมุนตัวหนึ่งหมุนตัวหนึ่ง สวัสดีจ้า
ห้องใหญ่เปล่า
พี่โก้นั่งเนี่ย
ตำแหน่งโก้ตำแหน่ง
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ มันอยู่ไหนพี่ได้มันอยู่ไหน
แล้วตัวเนี้ย
ห้องใหญ่ มุดไปซอยแล้วมุดไปซอยแล้วตัวหนึ่ง
ซอยยับเลยพี่
โอ้ยผมเกียร์เข้ามา
น่าจะซอย
โอ้
โหเปิดเม็ดแรก
วัดโซ่นึกว่าอยู่ตรงนู้น ที่แท้อยู่ใกล้ๆหัวมุมนี่
All right, let's move out.
ใหญ่ไง
ไม่มาเลย
จะไปแล้วพี่
เจ็บ
ตาย
ตุ๊ดไหวไหมตุ๊ด
มีสองตัว
ใหญ่จะออกเอ้ยใหญ่จะออก
เกิดมันตัวนึงเกิด
ใหญ่จะออก
มันอยู่ซอย มันอยู่ห้องใหญ่
อุ้ย หลังใหญ่หลังใหญ่
มันซอยยังไม่ตาย ซอยอยู่
ใหญ่
ซอย
ซอยตัวหนึ่ง
ซอยตัว
พี่เต้ยเจ็บ
เต้ยเหลือ26
ห้องใหญ่
Helmet protection.
ตายตาย
ซอยตายอ่ะ
ซอยตายแล้ว
เยี่ยม
ห้องใหญ่อีกตัวหนึ่ง
สะพานไม่มี
ห้องใหญ่
ตัวเจ็บพิงกี้เจ็บแล้ว
แค่ตัวเดียว
โอ้ย
เหลือ7
บีตัวหนึ่ง
เจ็บทั้งคู่เลยเลือดรวมกันไม่ถึง50
ต้องวางในจังหวะนี้ห้องใหญ่ออกไปยัง
Has been planted.
ไปแล้วล่ะพี่วางบีต้องไปแล้ว
หมดแต่น้ำพี่
ถ้าไปสะพานนั่งแท็กซี่ไม่ทันนะ
ได้หรอไง
โอ้โห
ยืนรอเลย
นี่ซ้ายมืออ่ะโอ้โห
บนห้องปะ
กูเรียกเลยตุ๊ด
จะหยุดแม่สาวน้อยคนนี้ได้ไหม
แม่ซอยน้อยร้อยลีลา
วันที่สาม
ยาวไปยาวไปมอบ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 
Bomb defused.
โอ้ยหมอบเลยเว้ย
สุดยอดอ่ะ
Mission success.
บอกมือทำหาแล้ว
All right, let's move out.
สะพานไม่มา
โอ้โหเบียร์ด้วย
เฮ้ยสะพานจะเอาพี่สะพานจะเอา
เยอะไหมพี่
แต่มันก็ไม่มา
มันจะขึ้นมันจะขึ้น
ไปที่เดิม
ตาย
สะพานไม่มีเลย
ใต้น้ำสองใต้น้ำสองใต้น้ำเดิน
น้ำเดิน
น้ำเดินแล้วน้ำเดินแล้ว
น้ำเดินแล้วนะ
น้ำเดินแล้วน้ำเดินแล้ว
Double kill.
โอ้ยเกือบตาย
ซอยสองอ่ะ
เหลือ20ดูหมุนแทนหน่อยด้วยพี่เก็บอ่ะเหลือ20
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
พอรัว
ซอยห้องใหญ่ออกห้องใหญ่ออก
ห้องใหญ่ห้องเล็กห้องใหญ่
ใหญ่ตัวหนึงใหญ่ตัวหนึง
ห้องนึง
ซอยตัวหนึง
อุ้ย
ห้องใหญ่ตัว
พี่เต้ดูหมุนอยู่ใช่ไหมพี่
ครับครับพี่อยู่ล่างหมุน
ห้องใหญ่ที่ใหญ่ๆอ่ะ
ไม่มาแล้วอ่ะ
ตายหนึ่ง
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ หนูไปดักตรงนู้นให้
หิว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 
ไปแล้วครับผม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
Bomb has been planted.
ทันไหมวะไม่ทัน
กูว่ากูตายอีกรอบนี้ ให้เข้าไปในห้องดิ
เฮ้ย
กู้เกตกู้เร็วเดี๋ยวกด
เห็นหัวขาวแค่นั้นแหละ
Bomb defused. Win.
One that's repping, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I.